สวัสดีครับพบกับรายการ Minecraft PERE เช่นเดิมนะครับ อันนี้คลิปที่2นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว seed เหมือนเดิมนะครับเขาเรียกว่า seed ทุ่งนํ้าแข็งครับ มัน สำหรับเอาชีวิตรอดครับ มัน อย่างนี้ เอาชีวิตรอดเลยนะครับเนี่ย ตกแต่งอีกนิดนึง มันไม่นิดละ เดี๋ยว ผมจะทิ้ง เลขสีไว้ให้นะครับ นี่ใต้ ก็อย่าลืม กดไลค์นะครับ ที่จริงมันมีอยู่บ้าน MC นะผมจำได้ เดี๋ยวนี้ เอาไว้คนไหนอีกแล้วกันนะ มันเหมาะสำหรับเอาชีวิตรอดมากเลย สีนี้คนสร้างควรจะคิดแบบเบลอๆ งั้นสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ สวัสดีครับ